โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นประชันกิลนะครับ วันนี้มาเล่น arena ที่สองก็แล้วกันนะครับสำหรับ arena ที่สองก็จะเป็นเซตตามนี้นะครับ ผัดแรกก็จะเป็นคุกกี้ สมุนไพรนะครับ ผัดสองจะเป็นคุกกี้รสโสม นะครับ แล้วก็เพชรอ่ะเป็นของสมุนไพรเลยนะครับ ตัว อ่าการน้ำชานะครับ ส่วนสมบัติก็จะเป็นสามชิ้นนี้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย มาเริ่มครับ เออ ผมชอบ skin ของคุกกี้สมุนไพร skin นี้นะ รู้สึกว่า สวยสวยใช้ได้เลย skin เอา ผมเผลอไป ปล่อยปุ่มสไลด์ครับ <laughs> ตามจริงมันต้องสไลด์นะเมื่อกี้ต้องหมอบ เผลอไปกดปล่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมขอเล็งแสงจอนิดนึง ด่านนี้มันจะมีผึ้งบินมาไง บางจุดมันต้องสไลด์ ต้องหมอบ ห้าร้อยเจ็ดล้านนะฮะ ผัดแรก โอเค เจ็ดร้อยสิบห้าล้านนะครับ ก็กำลังโอเคนะคะแนน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะจบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับประชันกิลนะครับในอารีนาที่สองก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในอ่าคลิปหน้าเนาะนะครับสวัสดีครับ